เฮ้ยเฮ้ย
ให้เลยนะ คือปลาที่กินผิดอ่ะเราพยายามจะตีตรงที่มันกินผิดหรือตรงที่มันไล่ผิดต้องให้เลยไว้เลยเพื่อให้มันอ่าน เลยเพื่อให้มันคิดบางคนตีที่ตรงที่มันกัดอ่ะไม่ค่อยซ้ำนี่ตัวนี้เนี่ยหลามเนี่ยตรงนี้มีสลูเนี่ยแต่ไม่ทันลองดู
ทันไหมเนี่ย
แต่เนี่ยชะโดเราต้องจ้องไอ้พวกเพศเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่เนี่ยชะโด เราต้องจ้องไอ้พวกเพศ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
เกือบโดนพี่สา
นะ เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยว่ะ
หนีเลยเหรอ
เกือบโดนพี่สา
ใช่
มันไล่มา
คือที่พี่ต้องมองอ่ะมันเบา
ใกล้เกิน
มันเบา
ใช่ครับมันไม่มีจังหวะเลย
มันเบาแล้วก็นี่ ไอ้ที่เมื่อกี้เอเอเอเป็นไง เอ เอ เออีมันเดือ ไอ้ที่เมื่อกี้เอ เอ เอเอเป็นไงหมุนหมุนหมุนอย่างเดียวหมุน เชื่อยังเวลาพี่ต้องพูดอะไรอ่ะแต่รับให้จริง โอ้โห เอาเลยเว้ย
เอาเว้ย
ดึงหญ้าไว้นะสายอย่าลุกนะ
อัด
อาจจะเข้าป่า
อัดออกอัดออกเออ
ไปละพอละสายเด็กนะระวังนะ สายเด็ก อยู่นะ เรื่อยๆนะ ไปอยู่เรื่อยๆนะ ที่เสียงคนหายใจไม่ออกคือให้ มือถือมือถือมือถือ
เดี๋ยวดูมือถือแก้กัน เอาโทรศัพท์ผมดีกว่าวะ
จับเมี่ยมเลยนะตรงนี้บอกเลยตา
พี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ
หลักก็ดีหลักก็ดี โอ้ย เรือนะ คุณมาเล่นใกล้ๆที่ อุ้ย ใจเย็น นอนไม่หลับนะสรุป นอนไม่หลับนะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปเล่นไว้กัน
ถ้านอนไม่หลับ
อุ้ย 10ถึงไหมอ่ะ
นี่
สายสโล
จริงๆน้ำ
เนี่ยไหนดูตัวดิ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ เปล่า
อันนี้คือหลังจากคนได้ตกปลามา
ปลาแรกตัวแรกของปีอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยว
สายแค่ฟูโรแล้วก็ตีแค่ฟูโร
ดูความโคตรดีอ่ะแรงโคตรดีอ่ะ
บัดดอง มาลากมาหย่อนลากเข้ามาหาพี่ลากเข้ามา ดึงลากเข้ามา หย่อนเลยหย่อนเลย
เรียบร้อย
จับ
นี่ เฮ้ยนี่เหยื่ออะไรนี่
บัดดอง
เดี๋ยว นี่ละ
ต้องรีบเอาไปใส่กระชัง
อ้วนปุ๊บเลย
ตาเดินเข้ามาโคตร
โอ้ ก็น่าจะมี7มี8ด้วยมั้งเนี่ย เนาะในเนาะ7
ได้อยู่ อาสาปล่อยเดินเข้ามาหน่อย ไปแบบ คือกว่าเหยื่อจะมาถึงมันไปแล้ว
หัวมันลงแล้วเหลือแต่หางมัน
ยังไม่แบบตัวของเราก็ทำตัวที่กินหลับตัวแรก
ใช่หางแดงเลย
นี่หมูแล้ว
นี่หมูหน่อยเดียว
ลงหัวมันนะ
ปลาไปซ้ายที่โก
ปลาไปซ้าย ตาทิ้งหางมัน
คือตอนมันขึ้นอย่างเงี้ยรามเราเห็นเราง้างก็แค่ปลา
มุมผมเห็นชัดมากเลย